F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ถามว่าเปิดเพลงให้คุณผู้ฟังขยับตัว ให้เต้น ไม่งั้นอะไรคุณผู้ฟังบอกทำไมล่ะคะพี่ ให้หนูเต้นทำไมร้อนแบบนี้ ถ้าคุณผู้ฟังไม่ขยับตัวขยับขาเต้นหน่อย คุณจะละลายจากแดดป่ะพี่กวง
อือฮึ
การที่เราละลายจากแดดมันก็จะทำให้เราอืดทืด ทำงานให้มีชีวิตชีวาป่ะ
อืม ใช่ครับ
คุณผู้ฟังบอกไม่ต้องหาชีวิตให้ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ากลับไปคอนเสิร์ตมายังประกอบร่างไม่เสร็จเลย รอบวันเสาร์กระดูกกระเดี่ยวแตกหมดแล้วอะ
ครับ
พับข้อเข่าไปวัน รอบเมื่อวานจริงๆแล้วรอบเมื่อวานรอบหมอด้วยนะ เห็นว่าได้เจ็ดสิบสี่ล้านใช่ไหม
อ๋อ ๆ ๆอือ ๆ
ก็เขาก็
การกุศล
เดี๋ยวนี้หลาย ๆ ครั้งก็เราก็จะเห็นว่าหลายคนก็พยายามจะหลายหน่วยงานก็พยายามทำอะไรคืนกลับสู่สังคม หรือเอาไปช่วยคนที่ป่วยคนที่อะไรเนาะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็อ่ะการช่วยเหลือกันการดูแลกันยังเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่า ถ้าใครไม่ไหวมีน้อยก็ให้น้อยอย่าไปคิดตรงถึงตัวเลขว่า
ใช่ครับ อืม
โอ๊ยคนอื่นให้เท่านี้แล้วฉันจะให้ยังไง
จริง ๆ
หรืออย่าไปให้ไปหวังน้ำบ่อหน้า แต่ถ้ามันไปให้แล้วยังหวังอยู่บ้าง
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้สำหรับอ้อมมันไม่ได้มองผิดนะ
อือฮึ
แต่ฝึกให้ให้ได้ก่อน แต่ให้แล้วหวังมันจะทุกข์นะ
ถูก
จนถึงจุดที่ไม่ต้องหวังอ่ะ มันจะไม่ทุกข์มากป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่มันทำใจได้ยากหน่อยในช่วงบางบางที ก็ฝึกให้บางทีการให้ที่ไม่ต้องลงทุนบางคนบอกว่าการกอดก็ได้
อือฮึ
แต่เราต้องกอดคนที่เขาโอเคนะคะ ไปกอดทะเลอะทะล่าบางคนก็ไม่ชอบให้คนกอดเขาเกลียดเลยนะคะ
ต้อง ถูกต้อง
ถูกป่ะเพราะเขาไม่ชอบให้คนโดนตัวจากจะกอดให้แสดงความรักนี่แสดงความเกลียดชังเลยนะคะ
ต้อง ต้อง
มันไม่ดีแล้วบางคนก็จะมอบความหวังดี แล้วก็คาดไปว่า คนเขาต้องอยากรับความหวังดีของเราเซ่
อืม
ไม่จำเป็นเสมอไปนะ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครใครที่อยากจะให้อะไรใครก็ทำด้วยความพอดิบพอดี ถ้าให้ถูกที่มันถึงเป็นการให้ที่เหมาะสมด้วยนะ จะว่าไปก็ต้องบอกกันอย่างนั้นนะคะ วันนี้ก็นั่งไถนู่นไถนี่เพราะว่าดิฉันไม่ได้อยู่ในโลกของข่าวสารมาหลายวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เขาสนใจอะไรกันเหรอคะพี่กวง นอกจากเออปรับคอรมอ เขามีอะไรบ้าง
เขาสนใจเรื่องทำยังไงให้หายร้อน
โอ้ทำใจค่ะ เอาจริงนี่ไม่ได้เป็นเมื่อคุยกับแม่เมื่อวาน
ครับ
แม่บอกอ้อมอ้อม อ้อมอ้อมทำอย่างนี้นะลูก อ้อมเอาน้ำแข็งอ่ะ
อืม
ใส่ขวดพลาสติก
อือ ๆ
แล้วแช่ตู้เย็นให้มันเป็นแข็ง
อืม
เขาก็พูดในสิ่งที่เขาอ่ะเราเราอ่ะเราก็เข้าใจนะแต่เขาต้องปล่อยให้เขาพูดนะแล้วใส่กะละมังอ่ะ
อือ ๆ ๆเราก็เห็น อืม อืม ใช่ครับ อือ ๆ
แล้วให้พัดลมมันช่วย
อืม
แล้วก็เปิดแอร์นิดนึง
อืม
มันจะดีนะลูก อ่ะได้ค่ะ ถามว่ามันดีไหมมันบางคนก็บอกว่ามันเป็นวิธีของคนที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันก็คืออย่างที่คุณผู้ฟังเราเคยบอกวิธีนี้แล้วนะคะเขาแนะนำให้เอาน้ำไซส์ห้าร้อยไปถึงขวด
อืม ครับ ขวด อืม
แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณสามในสี่
อืม
แล้วพอน้ำมันเป็นน้ำแข็ง
ครับ
ใส่กะละมังจริงๆนั่นแหละ แล้วก็เปิดพัดลมช่วยและอย่างที่เขาแนะนำกันอีกนะคะ
อืม
คือการเปิดพัดลมเบอร์แรงในช่วงต้น
อืม อืม
มันจะช่วยให้ความเย็นทำงานได้ดีกว่า
อืม
สมมติบางคนบอกว่าพอร้อนมากๆเราก็ไปกดกดกดลดอุณหภูมิให้มันไปเหลือสิบแปดอ่ะ
อืม
ถี่ลงมาเลยนะ
อืม
แต่ตัวพัดลมอ่ะมันไม่ได้
เป็นเบอร์เบาอยู่
มันเป็นเบอร์เบา
อืม
มันก็ทำงานหนักเราอาจจะรู้สึกถึงความเย็นได้ช้ากว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นพัดลมเบอร์ที่แรง
อืม
เขาบอกมันจะเร็วกว่าและยิ่งถ้าเราเปิดพัดลมระบายช่วยด้วยอ่ะมีอุปกรณ์อื่นช่วยอ่ะ
อือฮึ อืม
มันก็อาจจะช่วยให้ความเร็วเร็วขึ้น
อืม
ไฟที่ใช้ก็ประหยัดอ้าวไม่งั้นมันจะเปิดแถวยี่สิบห้า ยี่สิบหกได้เลยนะ
อืม
ถ้าถ้าน้ำแข็งมันช่วยได้อ่ะมันแล้วพัดลมมันช่วยได้ทำไปก่อนคุณผู้ฟังมันประหยัดค่าไฟเพราะว่าไม่ทำไม่ไหวไหมคะ
มันร้อนมากจริง ๆ
กรมอุตุนิยมวิทยาเผยจังหวัดที่ร้อนจัดที่สุดเอ่อภาคเหนือที่ลำปางค่ะ
โอ้โฮ สี่สิบสี่
สี่สิบสี่จุดสอง นี่ไม่ใช่
แม่เจ้า
feel like นะคะอุณหภูมิ origi นะคะ
อาไม่ใช่ Feel Like ด้วย เออ
สี่สิบสี่จุดสอง นะคะตัดมาที่ภาค
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ สี่สิบสามจุดแปด
โอ้โฮ
อันนี้คือโกสุมพิสัย
มหาสารคาม
มหาสารคามตัดมาที่ภาคกลาง สี่สิบสี่
ไม่น้อยหน้า
เมืองกาญนะคะคุณผู้ฟัง
กาญนั่นเอง อืม
ตะวันออก สี่สิบสองจุดแปด สระแก้วเนี่ยเรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้ไกลจากเรานะแต่เราเราคิดว่าอ๋อนั่นสระบุรีว่ะ
ครับ ไกล ไกล สระแก้วไกล <chuckles> ไกล
สระแก้วคือไกลสระบุรีต่างหากอ๋อเบยเบอร์แผนที่ว่ะ
ครับ
ใต้ฝั่งตะวันออก สี่สิบเอ็ด อันนั้นก็คือนครศรีธรรมราช
Easy ครับ
ส่วนใต้ฝั่งตะวันตก
กระบี่
อันนี้เร็วแบบดีหน่อย สามสิบเก้าจุดเก้ายังไปไม่ถึง
โอ้โฮนะ
สี่สิบ
ใช่
แต่น้ำแห้งเลยนะ
ครับ ๆ
กรุงเทพมหานคร สี่สิบจุดสี่
โอ้โฮ
อยู่ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะคุณคะ
ใกล้เรานี่เอง
นั่นแปลว่าหมุนตัวมาแปดนาที
ใช่
ถึงตึกแกรมมี่
ถูกต้องครับ
เออแล้วถ้าวันหนึ่งมันพูดว่ากรุงเทพมหานคร จี เอ็ม เอ็ม อโศกฉันเอาหัวโขกพื้นเลย
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ ฉันคิดว่าฉันจะเศร้าเออศูนย์สิริกิติ์ที่มันควรจะเย็นสบาย
ใช่ เพราะมันมีบ่อน้ำขนาดใหญ่อืม
มีน้ำมีต้นไม้ นี่ขนาดมีแล้วนะ
อืม
สี่สิบจุดสี่ ปริมณฑล สี่สิบสองจุดห้า ทั้งหมดที่พูดไม่ใช่ feel like เพราะถ้า feel like คง feel like hell กันทั่ววันก่อนที่อยู่ Impact ส่งให้ตะกวงดูมันส่งมาขิงเขาว่า
ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่วะอุณหภูมิจริง
อืม
สามสิบแปด
ครับ
feel like สี่สิบแปดป่ะพี่อ้ำส่งให้กวงดูดิ
ใช่สี่สิบสี่ มั้ง อา
เท่าไหร่ feel like ดูดิ
อยู่นั่นน่ะ
สี่สิบแปด
ถึงเหรอ?
แล้วเธอมา feel like สี่สิบหกคืนใส่ฉันไง
ใช่ ๆ ใช่ๆใช่
วันเสาร์อะฉันส่งไปเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดดิ
อ๋อ คุณอ้อมส่งมา Feel Like
สี่เท่าไหร่
เอ่อ ป ป สี่สิบห้า เอง
สี่สิบห้าเหรอ
อืม
แล้ว feel like สี่สิบห้าแต่อุณหภูมิจริงเราเท่าไหร่
อุณหภูมิจริง ๆ ก็คือ สามสิบแปด
สามสิบแปดขึ้นไปเจ็ดองศาคุณผู้ฟังและการที่เปิดประตูออกจากห้องแอร์
อืม อืม
แล้วประตูเปิดปุ๊บลมที่พัดเข้าหน้าคือลมร้อน
ใช่ ลมร้อนล้วน
สิ่ง
ๆ
สิ่งที่ช่วยได้คือเอาจริงคุณผู้ฟังไอ้พวกสเปรย์ไอ้ cool spray ทั้งหลายอะฉีดเข้าเสื้อนะ
สเปรย์เย็นอืม อืม
มันช่วยมันเดินแล้วเวลาลมร้อนมันมาปะทะ
มันจะกลายเป็นเย็น ๆ
มันจะเย็นขึ้นหรือถ้าเราฉีดที่ผิวที่เขาไม่ให้ฉีดอ่ะ
อือฮึ
นี่เขาให้ฉีดที่เสื้อผิวที่ลมมันจะได้รับลมที่ร้อนอ่ะมันจะไม่รู้สึกร้อนมันอาจจะไม่ได้เย็นแต่มันไม่ร้อน
อืม อืม อืม
ไอ้พวกเนี้ยเอาไว้ช่วยชีวิตนิดนึงมันก็พอช่วยได้นะพี่กวง
ใช่ครับ
แล้วอ้อมก็ขิงใส่ตะกวงว่าอ้อมอ่ะ feel like สี่สิบห้าเว้ยนางส่งกลับมา
<chuckles> สี่สิบ
อ๋อที่บ้านเราสี่สิบหก
<chuckles>
คือเราไม่อยากจะแข่งกันที่พูดทั้งหมดมันติดตลกแต่อยากจะบอกคุณผู้ฟังว่า
มันร้อน
มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราเห็นในแผนที่ของการแบ่งโซนอากาศของกรมอุตุวิทยาเราจะเห็นมันเป็นส้มแดง
ใช่ครับ
แดง แดงเข้ม
อืม
ก็คือสภาพอากาศที่มันอาจจะทนอยู่ได้ยากแต่ถามว่าเราทำทำยังไงก็เราก็ต้องทน
ใช่ครับ
และหาวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบาโดยเฉพาะคนที่มีความไวกับอากาศที่ร้อนและมีผลต่อสุขภาพจิบน้ำเป็นเรื่องที่ยังต้องทำกางร่มได้กางร่มจบในขวดเดียวประกันหมดโทรหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งประกันติดโลกโบรกเกอร์โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลมออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood low carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทค
อังคารคลุมโปง X